มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีโดยสถาบันวิจัยและพัฒนาจัดการประชุมวิชาการระดับชาติวิจัยรำไพพรรณีครั้งที่ สิบแปด เนื่องในวโรกาสคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี มุ่งเน้นการวิจัยและพัฒนาสู่การสร้างโอกาสและความเท่าเทียมทางสังคม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์จักรพันธ์ ขัดชุ่มแสง ประธานคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ บรรยายพิเศษหัวข้อการวิจัยและพัฒนาสู่การสร้างโอกาสและความเท่าเทียมทางสังคม ภายในงานประชุมวิชาการระดับชาติวิจัยรำไพพรรณีครั้งที่ สิบแปด เนื่องในวโรกาสคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี มุ่งเน้นการวิจัยและพัฒนาสู่การสร้างโอกาสและความเท่าเทียมทางสังคม และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์แพร ศิริศักดิ์ดำเกิง ผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยศิลปากร นอกจากนี้มีการนำเสนอผลงานวิจัยแบบบรรยายในรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ซึ่งทางมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีคาดว่าการจัดประชุมวิชาการระดับชาติครั้งนี้จะสามารถเผยแพร่องค์ความรู้ผลงานวิจัยของอาจารย์ นักวิจัย และนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาสู่สาธารณชน พร้อมส่งเสริมผลักดันผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยให้สามารถพัฒนาสังคมไทยไปสู่การเป็นสังคมคุณภาพเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาต่อไป